เป็น เชตวัน เป็นวัดแรก ที่ หรือว่าเป็นวัดที่พระเจ้าอยู่นานที่สุด ถึง 19 ปี วัดบุพารามอีก 6 ปี ก็ รวม ที่อยู่ที่ เชตวันก็ 25 ปี ถือว่าเป็นสถานที่เป็นวัดที่ พระพุทธเจ้าอยู่ นาน ก็เป็น พระอุโบสถ พระอุโบสถ ที่เวลาที่พระสงฆ์ ทำสังฆกรรมก็จะมา ทำ ที่พระอุโบสถนี้ เชตวันก็จะมีมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า มีธรรมสภา มีอานันทโพมีกุฏิของ พระศรีวลีโมคคัลลานะ สารีบุตร อรหันต์8ทิศ ที่ในบริเวณ ตรงนี้ก็อากาศก็พอดีพอดีครับ ประมาณ 15 องศา ทุกวันนี้ก็มีโบราณสถานหรือว่าเป็น ประมาณ100 กว่าไร่100 กว่าไร่ที่ เป็นที่ โบราณ แล้วก็ เป็น ที่ สำคัญ เหมาะที่ในการที่จะมาปฏิบัติธรรม ที่บริเวณ ในวัดเชตวัน จะมี ที่เหมาะ มีกุฏิของพระอรหันต์เยอะแยะมากมายที่วัดเชตวัน